ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจนะคะ หลายๆคนก็อยากจะมีดวงตาที่ได้รูปสวยงามนะคะ การศัลยกรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ทำให้ดวงตาสวยคมชัดนะคะ แต่หลายๆคนก็กลัวในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ การศัลยกรรม เพราะว่ากลัวเจ็บบ้าง กลัวทำแล้วไม่สวยบ้างผลไม่เป็นที่พอใจ วันนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งทางเลือกของการทำดวงตาให้สวยโดยไม่พึ่งศัลยกรรมนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลดีๆจากคุณหมออนันต์ดีศรีวงศ์กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอุ๋ยอยู่กับคุณหมอไก่ นายแพทย์อนันต์ดีศรีวงศ์นะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณหนึ่งฤทัยงามบุญสวัสดิ์ผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์การปรับลุคดวงตาค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคงต้องเรียนถามคุณหมอไก่นะคะว่าเรื่องของดวงตาอย่างที่บอกนะคะเป็นหน้าต่างของหัวใจคือเป็นอะไรที่จะต้องแบบว่าเด่นนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งอายุมากๆขึ้นน่ะปัญหาเนี่ยอย่างที่ตัวอุ๋ยเจอเนี่ยมันมันเหมือนจะแบบตกลงตกลง
ครับ
โดยส่วนมากเนี่ยปัญหาดวงตาของคนไทยเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับเพราะว่าเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วง
ค่ะ
ที่มันดึงเราทุกวันทุกวันนะครับ
ค่ะ
ดึงต่อเนื่องนานๆเป็นสิบปียี่สิบปียังไงก็ทำให้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นช่วงหลังๆจะยิ่งเป็นเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และอาจจะเป็นเยอะขึ้นเพราะว่า อาจจะเป็นเรื่องของการใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตที่เจอบ่อยมากๆนะมีประมาณสาม สามเรื่องก็คือหนึ่งก็คือเรื่องเขาเรียกว่าตาตกดูเหมือนง่วงนอนปัญหาที่สองคือเรื่องของถุงใต้ตาสุดท้ายที่จะเจอช่วงหลังเยอะคือ
ค่ะ อืม
หางคิ้วตก
งั้นมาถามคุณหนึ่งฤทัยดีกว่าค่ะว่าเป็นปัญหาอย่างที่คุณหมอบอกไหมคะ
ค่ะ ก็คือของหนึ่งเนี่ยจะมีเรื่องของถุงใต้ตานะคะ แล้วก็หนังตาที่แบบเหมือนเริ่มตกลงมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอ่อไม่ค่อยโอเคแล้วเสียเสียภาพลักษณ์ด้วย
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง
แก้ปัญหายังไงคะ
คือช่วงแรกๆเนี่ยก็ใช้เอ่อสติกเกอร์ติดนะคะติดช่วยบริเวณนี้ค่ะ
อ๋อเหมือนกันเลย ใช่ใช่เพราะไม่อยากทำศัลยกรรมใช่ไหมคะเออ
แต่ว่า ใช่ค่ะคือไม่อยากทำศัลยกรรมเพราะว่ากลัวเจ็บด้วย แล้วก็เห็นเพื่อนๆบางคนไปทำมาแล้วคือมันไม่เข้ากับหน้าเขาอะค่ะ
ค่ะ
ตอนหลังๆเนี่ยติดสติกเกอร์ก็แล้ว ปรากฏว่ามันตกมากจนมาปิดปิดสติกเกอร์อะค่ะแล้วก็
อืม
ถุงใต้ตาเริ่มบวมบวมเป่งขึ้น แล้วก็ดูแบบทำให้หน้าดูเหนื่อยอะค่ะ
อืม
ดูมีอายุเราก็ไม่โอเคอะค่ะ
อืม
ไม่รู้สึกไม่ happy ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอ
อื ม มาปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็คุณหมอก็ให้ ทำโปรแกรมตัวนี้ค่ะ ตัวดวงตาพญาหงส์นะคะ จะเป็นการร้อยไหมรอบดวงตา ซึ่งตอบโจทย์ตรงที่ว่าหนึ่งเลยคือเป็นคนกลัวเข็มกลัวเจ็บมากๆนะคะสองคือไม่กล้าศัลยกรรมนะคะสามก็คือว่า
อืม อื ม
เราไม่สามารถที่จะหยุดอยู่บ้านพักฟื้น หลังทำได้เป็นเวลานานๆนะคะคืออันนี้มันค่อนข้างจะ
อืม
side effect น้อยอะค่ะ
ครับ
งั้นคงต้องเรียนถามคุณหมอไก่แล้วล่ะค่ะว่าตรงนี้เนี่ยขั้นตอนการทำหรือเทคนิคต่างๆเนี่ยที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมและสามารถปรับรูปดวงตาให้เราแบบว่าดูสดใสแบ๊วมาได้เนี่ยเป็นยังไงคะสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ จุดจุดเด่นของวิธีนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
มันเป็นนวัตกรรมในการยกเปลือกตา หรือว่า
อืม
ทำให้ถุงใต้ตาตึงขึ้นโดยที่ไม่ผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะโดยมันจะมีการใช้ ตัวไหมละลายชนิดพิเศษคือตัวไหมเนี่ยจะเล็กมากก็คือ
อื
เล็กยิ่งกว่าเส้นผมนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางเล็กมากๆเลยนะครับ
ม อืม
ซึ่งเขาเขาเรียกว่าถูกผลิตขึ้นมาเฉพาะสำหรับการดึงเฉพาะที่ตาเท่านั้น
ดวงตา อื
ซึ่งวิธีนี้จริงๆแล้วก็ได้รับความนิยมในเกาหลีพอสมควรแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเขาเรียกยังไม่รู้จักกันหลักการของมันเนี่ยคือตัวไหมเนี่ยทำหน้าที่คอยดึง
ม ค่ะ
เหมือนสติกเกอร์ให้เราแต่ว่ามันอยู่ใต้ผิวเรานะครับซึ่ง
ค่ะ
ความรู้สึกต่างๆจะไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็จริงๆจุดเด่นของมันที่สำคัญคืออย่างแรกคือมันไม่ใช่การศัลยกรรมความปลอดภัยสูงกว่า
อืม ค่ะ
การดูแลหลังการรักษาง่ายกว่าประเด็นต่อมาคือทำเสร็จแล้วสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ค่ะ
ขับรถได้ขึ้นเครื่องบินได้
ค่ะ
ทำทุกอย่างได้หมดเลยไม่ต้องพักฟื้นอะไรทั้งสิ้นอีกจุดหนึ่งที่คนไข้ชอบก็คือว่า
อืม
มันจะค่อยๆเปลี่ยนตาเราทีละนิด
อ
ไม่ใช่ว่าทำเสร็จปุ๊บื
ม
เป็นอีกคนหนึ่งไม่ใช่นะครับก็คือมันจะค่อยๆเปลี่ยนวันละนิดวันละนิด
อืม
ที่สำคัญคือมันเป็นลักษณะของตาเรา
ค่ะ
ที่ย้อนย้อนไปสักสิบปีที่แล้วไม่ใช่
อ๋อคือไม่ได้เปลี่ยนลักษณะรูปดวงตาของเราอืม
ไม่ใช่เปลี่ยนหน้าเรา ไม่ได้เปลี่ยนหน้าเราแค่ย้อนตาเรากลับไปสักสิบปีที่แล้ว
สงสัยมากๆสำหรับคนที่ตาบวมเห็นคุณหมอบอกว่าแก้ปัญหาตาบวมได้ด้วยแก้ได้ยังไงคะจากการร้อยไหมสงสัยมากเลยอะค่ะ
ครับ ครับ โอเค หลักการของการร้อยไหมคือว่า
ค่ะ
ตาที่เราบวมเนี่ยมันก็เป็นการหย่อนคล้อยประเภทหนึ่ง
ค่ะ
แต่มันหย่อนคล้อยออกมาด้านหน้าซึ่งตัวไหมเองเนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือน
อืม
กระชับหรือ เหมือนขึงแล้วกันขึงตัวถุงใต้ตาให้ถอยกลับไปนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือตาบวมลดลง
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ
พอตาบวมลดลงรอยคล้ำก็จะดูลดลง
งั้นมาถามคุณหนึ่งฤทัยนะคะ
ค่ะ
ทำทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ก็คือดึงดึงหนังตาตกกันนะคะ แล้วก็ลดตัวถุงใต้ตา
ค่ะ
เพิ่งทำมาได้ประมาณเดือนกว่าค่ะ มันค่อยๆเห็นผล
ค่ะ
จากประมาณสัปดาห์ที่ที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะก็คือค่อยๆดีขึ้น
อื ม
แล้วก็มันเหมือนได้ตาเดิม
อ๋อ
ของเราสมัยที่ยังหนังตาไม่ตกกลับคืนมาค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนรูปตาไม่ได้เปลี่ยนรูปหน้าอะไร
อืม
เพราะว่าเรา happy กับหน้าเราอยู่แล้ว แค่อยากให้มันมันสดใส
แล้วเจ็บไหมคะแอบถามนิดนึง
อืมคือมีมีรู้สึกบ้างบางจุดนะคะ แต่ว่าเจ็บน้อยกว่าฉีดยา
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกคือเป็นคนกลัวเข็มมากใช่ค่ะ
จริงเหรอคะเจ็บ
เจ็บน้อยกว่าฉีดยาค่ะ
ว้าว
ฉีดยาเจ็บกว่าค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็คุณผู้ชมท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเพื่อเป็นแนวทางการศึกษานะคะสำหรับการปรับรูปรูปตาของตัวเองให้สวยงามนะคะสามารถสอบถามได้ค่ะที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหนึ่งฤทัยนะคะ และคุณหมอไก่ด้วยนะคะ
ครับ
ที่มาให้ข้อมูลความรู้แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กันในวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย POSS Clinic Health and Beauty Center โทร ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง